ครับ เฮามาเฝิกเขียนภาษาปริวรรตล้านนานะครับ จากสำนวนค่าว ตี้เขียนมาแบบภาษาล้านนาเก๊าเหง้าแบบอี้นะครับ อ่า หลังจากตี้เฮาได้เขียนภาษาล้านนาได้อย่างอี้แล้วนะครับ แล้วเฮาจะไป อ่า ไปหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันได้อ่านตวย เปิ้นเปิ้นอ่านบ่ได้แล้วครับ เพราะคนตี้เฮียนภาษาล้านนามานะมีน้อยนะครับ อืม อ่า เป็นคนไทย คนฝรั่งมังค่ามา หรือคนเมืองเฮานี่นะครับ อ่า หมื่นคนนี่ยังมีสักคนก่อครับตี้ฮู้ภาษาล้านนา มันยากนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเฮาจะต้อง อ่า อย่างเปิ้นฮู้เปิ้นหัน เฮาต้องปริวรรตภาษาไทยเนี่ยนะครับ อืม เอาไปเผยแพร่หื้อเปิ้นดูนะครับ มาก็ปีสองแปดนั้นเปิ้นก็ เปิ้นก็มีข้อตกลงปริวรรตอยู่สามระดับนะครับ ก็คือสามแบบนะครับ แบบหนึ่ง แบบสอง แบบสาม แบบแบบหนึ่งนี่มันจะเอามาทุกตัวอักษรตัวทุกเครื่องหมายอย่างนี้นะครับ มาเปรียบเทียบเทียบเอามาหมดนะครับ เอาภาษาไทยเนี่ยไปเปรียบไปปรับเทียบมาทั้งหมดเลยนะครับ มาเพราะนั้นเราก็บ่ได้ใจนะครับ มาไปเอาไว้ใจเขียนหลักศิลาจารึกอย่างนี้นะครับ มาเอามาดูแบบสองเลยนะครับ แบบสองนี่ก็เอาแค่ เอาแค่พอหูเรื่องนะครับ อืม หลักการก็คล้ายๆแบบหนึ่งนะครับ อ่า ลืมบ้านนา ลืมนะฮะเนี่ยลืมบ้านนาก็เอายืมตัวลอลิงเนี่ยนะครับ มามาแทนตัวละนี่นะครับฮะอันนี้ไม่กือนะฮะไม่กือกับสระอือนะครับ ตัวมะอยู่ลุ่มเนี่ยนะครับ ถ้าลืมนะฮะลืม ตัวบะนะครับมาเอาตัวบอใบไม้มาแทนนะบ้านนะครับ ไม่โทก็ไม้ขอจ้างไม่โทนะครับ ไม้ก่านะครับ อ่าสระอานะครับ ตัวนะอยู่ตรงลุ่มนี่นะครับ อ่า บ้านนะครับลืมบ้านบ้านนานะตัวหนวนี่ตัวนะครับ ไม้ก่านะครับสระอาบ้านนานะครับ ลืมบ้านนานะครับ อันนี้ก็เป็นภาษาที่ปรับเทียบนะครับมาเพราะฉะนั้นก็เอาไว้ให้คนที่เป็นหูภาษาล้านนาอ่านนะครับมาคน คนที่หมูภาษาล้านนาอ่านจะอาจจะผิดเพี้ยนได้นะครับมาเพราะบ่ได้แน่ๆเพราะว่าไส้ในนี่มันเป็นอักษรล้านนานะฮะอันนี้มันตัวละนะฮะตัวมะนะตัวตัวบะนะครับมาตัวนะอย่างเงี้ยนะครับมาอ่าเพราะฉะนั้นก็คนที่หมูภาษาล้านนาเป็นคนทั่วไปมาทางนี้บาภาษาปริวรรตแบบที่สามนี่นะครับ หลักการก็คือนะครับ ฟังเสียงตังบนบนนะครับอ่าภาษาล้านนาบนว่าใดก็เอาภาษาไทยบันทึกไปตามนั้นนะครับลืมบ้านนานะครับลืมลืม นึกถึงภาษาไทยเลยนะครับลืมนะครับตัวลอลิงนะครับลืมนะ แต่มันเหมือนกันกันแล้วไปนะครับ อันนี้มันตัวลอลิงนะครับดังลุ่มนี่นะอันนี้มันตัวละนะครับอ่าเห็นไหมมันแต่มันมันมันเหมือนกันกันแล้วไปนะครับเพราะอันนั้นเปิ้นเปิ้น เปิ้นยืมนะครับเปิ้นยืมไปไปเปลี่ยนแปลเปลี่ยนแปลเปลี่ยนไปแล้วนะครับอ่าอันนี้มันภาษาไทยนะครับอ่า บ้านนะครับอ่าทีนี้บ้านนะครับ สะกดบ้านเลยนะครับ บ้านเสียงโทพิเศษนะครับ บ้านนะครับอ่าภาษาไทยมันสะกดสะกดมาได้นะครับบ้านบ้านเสียงโทพิเศษเนี่ยนะ เขียนได้แค่บ้านบ้านโทธรรมดานะครับบ้านโทธรรมดานะครับอืม อืมเพราะฉะนั้นมัน เขาอ่านเขียนแบบไทยอ่านแบบไทยมันจะไปอ่านบ้านตัวเปิ้นบนปุ้นมาได้นะครับไปเปิบใส่เปิ้นมาได้มาครับอืมเพราะฉะนั้นจะต้องเอาตามจริงนะครับอืม ตามจริงก็คืออย่างไรครับอ่าเราต้องดัดแปลงนะครับดัดแปลงผมว่า เอาจุดประดับไว้นะครับเพื่อเป็นวรรณยุกต์โทพิเศษนะครับอ่าเพื่อหูไว้ว่าอ้อ อันนี้ต้องอ่านบ้าน บ้านตัวเบิ้ลบนปุ้นนะโทพิเศษนะฮะไม่ใช่อ่านบ้านนะฮะบ้านเหมือนคนไทยนะ ต้องอ่านบ้านนะครับบ้านเสียงโทพิเศษนะครับอ่าบ้านนานะครับนานะครับบ้านนาก็นาพอดีมันเหมือนกันกันแล้วไปนะครับบ้านนาเห็นไหมครับ อันนี้เป็นวิธีเขียนปริวรรตแบบที่สามนะครับ <coughs> แบบของแบบฉบับของผมนะครับ อ่าไผ่จะเอาไปเขียนก็ ผมก็บ่สงวนลิขสิทธิ์นะครับอ่าก็ แล้วแต่นะครับจะเขียนบ่เขียนก็ได้ครับอ่ามันมันแบบสามนี่มันอยู่ที่ไผ่เขียนแบบไหนก็ได้นะครับอ่าก็แล้วแต่นะครับ เอามาดูเนื้อเรื่องเลยนะครับลืม ลืมป่าอ่าลืมนา ลืมนาป่า ป่าตั้งนะครับอืม อ่าปริวรรตแบบสองนะครับอ่า เอาไว้คนที่ผู้หูภาษาล้านนาอ่านนะครับอ่าคนทั่วไปไม่สามารถที่อ่านได้นะครับลืม ลืมห้าง นา เขียง ไป หลง ในเวียง ลืม ลืมเสียง เกย เกยอ่อน น่า เอามาเป็นภาษาเป็นว่าอันนี้ หันอย่างอี้ก็โอ้ อ่อนใจแล้วนะครับว่าคนที่จะมาอ่านน่ะมันจะฮื้อได้สำเนียงล้านนามันไม่ได้แล้วครับ อืม เพราะนั้น เอานี้เอาไว้ให้คนที่เปิ้นฮู้ภาษาล้านนาอ่านกันแล้วกันนะครับมา คนที่บ่ฮู้ภาษาล้านนาอ่านดังนี้ครับลืมนะครับลืมอ่าเขียนเอาภาษาไทยเขียนนะครับลืมอ่าลืมอ่านา ป้าอ่ามันเหมือนกันกันแล้วไปนะครับป้าป้าตั้งนะครับอ่าได้ยินเสียงตั้งนะนะครับต่อเต่านะครับอ่าตั้งนะครับเสียงตีนะครับตั้งนะครับอืมใจตัวไม่ตีเลยนะครับ เนี่ยลืมนาป่าตั้งนะครับลืมอ่าลืม ลืมห้างอ่าห้างมันเสียงโทพิเศษนะครับอันนี้ได้แค่ห้าง ธรรมดาใช่ไหมลืมห้างอ่าห้างใส่จุดไปประดับไว้เพื่อให้เป็นวรรณยุกต์โทพิเศษนะครับอ่าเฮ้อหวยว่าอ๋อนี่ห้างนะครับหน้า หน้าเขียงนะครับอ่าอันนี้เขียงอยู่แล้วอ่าได้นะครับ ไปนะครับอ่าได้ยินเสียงไปแล้วนะครับอ่าไปต้องใช้ตัวปอปลานะครับอืม ไปลง ในอ่า ในในภาษาไทยเพิ่นใช้ไม้ม้วนนะครับมาอย่างนี้นะในเวียงนะครับ ลืมเสียง ลืมเสียง เกยนะครับมาได้ยินเสียงเกยมันต้องกอไก่นะครับอ่าเกยอ่า เกยอ่อนนะครับอ่าอันนี้ ตัวกะนี่เป็น อันนี้ตัวกะนะครับตัวคอควายเนี่ยเป็นแตนตัวกะนะครับอ่าอันนี้อ่ากอไก่นะฮะเห็นไหมครับอ่าเกยอ่อนนะครับอ่อนเสียงโทพิเศษทำแล้วครับอ่า ใส่จุดไปนะครับมาอย่างเงี้ยนะครับ ได้แน่ๆนะครับได้สำเนียงแน่ๆนะครับอ่าให้คนทั่วไปได้อ่านนะครับเกยนะครับ เกยเซาะนะครับอ่าสระเอาะในภาษาล้านนาอ่านี่มันเหมือนในภาษาไทยนะครับอ่ามันมีเป็นมีเมโกนะครับมีอากันย่อนนะครับอ่า ปู ปูป่านะครับ แมง แมงดา แซะ ซ่อน แมง เหนียง แมงเหนียงแมง แมงจอน ป่าเลอ ป่าเลอนะครับอ่านะครับ อามาเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับเกยนะครับมาได้ยินเสียงเกยแล้วนะครับอ่าเกยก็อย่างเอี้ยนะครับ เกยเซาะนะครับอ่าเซาะ ปูนะครับได้ยินเสียงปูแล้วนะครับปูมันอันนั้นมันปูเนี่ยอันนี้มันปูนะครับปูอ่าภาษาไทยมันต้องปูมันต้องใส่ไม้จัตวานะ ปูป่านะครับบัลลั่นลิ้นเลยนะครับบัลลั่นลิ้นนะอย่างเอี้ยปูป่านะครับแมงดา แมงดานะครับแมงดาแซะ ซ่อนเสียงโทพิเศษนะครับอ่าซ่อนซ่อนนะครับอ่าเสียงโทพิเศษใส่จุดไปอย่างประดับไว้จุดนี่หมายถึง วรรณยุกต์โทพิเศษนะครับสัญลักษณ์ของ วรรณยุกต์โทพิเศษของผมนะครับแมง แมงเนียงอ่า อ่าละอ่อนมาเดียวก็สมัยใหม่นี่ก็คงหมูจักแล้วครับแมงเนียงนะครับแมงจอนนะ อ่าแมงจอนนี่มันไม่ใช่อยู่ในในบกนะครับอ่าที่เปิ้นเขียนจีดแมงจอนนะไม่ใช่นะครับแมงจอนนี่มันอยู่ในน้ำนั่นนะครับเวลาเอาไปแซะไปซ่อนนะ แมงเนียงแมงจอนมันจะไต่ลุบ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 ตอนที่ผมเป็นละอ่อนนะครับผมไปซ่อนอยู่ในกลางโต้งนะครับอ่าแมงเนียงแมงจอนเนี่ยมันไต่อยู่ในอ่าในแซะนะครับมาอ๋อแมงเนียงนะน้องเน็ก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 แมงจอนไต่ดุกดิกดุกดิกดุกดิกอย่างเงี้ยนะครับ มันอยู่ในน้ำนะครับอยู่ในในขี้ไถ่นะครับ แมงเนียงแมงจอนนะครับ แมงจอนป่า ป่าเลอนะเสียงตีนี่มักมาเปลี่ยนนะครับมันจะไม่เปลี่ยนเสียงโทพิเศษเนี่ยนะครับ เสียงโทพิเศษอย่างเดียวนะครับมันจะเหมือนเปิ้ลบ่มีวรรณยุกต์นะครับในภาษาไทยนะครับ มันก็บ่สามารถที่จะเขียนได้นะครับ เป็นนะครับเป็น เป็นกรรม เป็นกรรมนะครับไม่ใช่กรรมนะครับเป็นกรรมลัง ลังใจ ตอน ไทย เติกนะครับอ่าอันนี้เติกนะครับ อ่าเติกอ่าสระเออ อ่าเติกอ่าเขียนบ่ค่อยถูกแล้วมันมันสลับกันภาษาไทยภาษา เติกอืมเติกเตออ่า สระเอออ่าสระเออมันมีไม่กี่ อ่าเติกเตอร์นะครับอืม อ่ามันมันก็งงๆกันนะครับมาสลับกันไล่ ไล่ยับ กำ กำเบอร์ กำเบอร์ โบยบิน อ่าโบยบินอ่ามาเป็นภาษาปริวรรตแบบ ที่สามแล้วครับ เป็นนะครับอ่าได้ยินเสียงเป็นนะครับอันนี้มันเป็นนะครับเป็น ใส่ไม้จัตวามันก็เป็นนะครับเป็นกำนะครับกำ อันนั้นมันกำนะครับอ่ากำมันต้องอ่าเนี่ยใส่ไม้จัตวากำลัง ใจอ่า ใจในภาษาล้านไทยเพิ่นใจไม่ม้วนนะครับอ่าใจอ่า ตอนนะครับตอน อันนั้นมันตอนนะฮะตอนก็ อ่าใส่ไม้จัตวานะครับตอนไทย เติกนะครับ เติก เติกใจตัว ตัว ตัวต่อเต่านะครับเติกนะครับอ่ามันได้ยินเสียงเติก เสียงโทนะไม่โทเอเสียงโทนะอ่ะเสียงโทปกตินะครับเติก เติกเตอนะครับอืมเตอนะ เตอก็ ใช้ตัวเต่านะครับอืม เติกเตอ ไล่ ไล่เงียบ กำ กำเบอร์ กำเบอร์อ่าเบอร์เสียงโทพิเศษอะครับเบอร์เบอร์ อ่าคนสมัยใหม่ไทยหูจักแล้วนะฮะกัมเบอร์นะครับ กัมเบอร์ก็ ผีเสื้อแหละครับกัมเบอร์นะครับโบยบิน โบยบินอ่า บอ บอฟัง บอฟัง ดิน ดินฟ้า มาด่วน ตัดสิน ลืมถิ่น เกย เกยเนา ไป เมา ลำ ลำเต้น นะครับมา วักให้น้อยนะครับ ใส่ไม่ซ้ำนะครับมามาเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับบ่ บ่ฟัง ดิน ฟ้าอ่ามันบ่มี บ่เปลี่ยนนะครับอ่ามันมีเสียงจัตวากับเสียง เสียงโทพิเศษอะครับมันจะต้องเปลี่ยนนะครับมา ด่วน ตัดนะครับอ่าได้ยินเสียงตัดแล้วนะครับอ่าตัดอ่าอันนี้มันตัดนะครับตัดนะตัดสินนะครับ อ่าอันนี้มันสินอยู่แล้วก็แล้วไปนะครับลืม ลืมถิ่น เกยนะครับเกยนะครับ อ่าเกยเนานะครับ อ่า เนาในภาษาไทยอาจจะเนาวะก็ได้อย่างนี้นะเขียนเนาอย่างนี้ ก็บ่มีปัญหานะครับ ในภาษาไทยเกยเนามันเป็นกับอู้นะครับ บ่เกี่ยวกับรากศัพท์ตังบนนะครับบ่เกี่ยวนะครับ ไป เมา ลำ ลำเต้นนะครับอ่าเต้นนะครับอ่าเสียงโทพิเศษนะครับเต้นนะครับ อ่าใส่จุดประดับไว้ก็ บังคับนะครับบังคับให้อ่านเต้นนะครับบ่ใช่เต้นอ่าเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ อ่าภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับที่จะให้ได้อ่านนะครับเอามาดูเลยนะครับ ลืมบ้านนานะครับ ลืมนาป่าตาง ลืมหางนาเขียง ไปลงในเวียงลืมเสียงเกยอ่อน เกยเสาะปูปาง แมงดาแสะซ่อน แมงเนียงแมงจอนปะลือเป็นกำลังใจตอนไทยเติกเตอ ไล่ยับกำเบอ โบยบิน บ่ฟังดินฟ้า มาด่วนตัดสิ น ลืมถิ่นเกยหนาว ไปเมาลำตีน ลืมถิ่นเกยเนา ไปเมาลำติน ครับก็เป็นจะนี้แล